สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวน EP ที่ 6 นะครับผมนะใช่ไหมวะ <laughs> ใช่ป่ะ EP ที่ 6 เนาะ
อ่ะ ตกนะ
ก็ในวันนี้นะครับผมเราจะมาขุดร่องสวนนะครับผมก็คือคลิปที่แล้วเนี่ย EP ที่แล้วเนี่ยเราถมร่องสวนหมดแล้วนะทุกคนนะเราไม่ได้เหลือร่องน้ำไว้นะครับผมก็เลยไม่มีน้ำรดต้นทุเรียนนะก็เลยต้องขุดไว้อีกร่องหนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้เพิ่งตัดคลิปเสร็จนะครับผมเนี่ยยังไม่ปิดโน้ตบุ๊กเลยนะครับ <laughs> เด้ไปครับผมเดี๋ยววันนี้มีนัดกับเสี่ยปาล์มนะครับผมนะนี่เสี่ยปาล์มก็มารอแล้วครับแต่เช้าเลยนี่เดิน slow โชว์ไปทีนึงเน็ต ping นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวน่าจะหาย ping แล้วแหละ
<laughs>
เดี๋ยววันนี้เอาสุดหล่อของเราไปขนดินนะครับผมนะ ไปครับ
อ่ะอ่ะ
เสี่ยปาล์มพร้อมยังครับ
หาแล้วหาแล้ว หาแล้วหาแล้ว
จะเริ่มจากส่วนไหนก่อนดีตรงนี้เนาะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราได้ขุดล่วงหน้าไว้แล้วนะครับผมนะ ขุดล่วงหน้าไว้แล้วประมาณ 3-4 วันนะครับผมนี่ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกนิดนึงส่วนบ่อน้ำเดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตแล้วกันนะครับผม บ่อน้ำของเสี่ยปาล์มนะก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลย
มาอีกมาอีกมาอีก มาอีก
โอเค
พอพอพอ
เดี๋ยวเราจะเอาดินไปเทตรงนู้นนะครับผมนะใกล้ๆเอง เราจะทำทางเข้าสวนนะครับผมทำทางใหม่นะทุกคน ก็คือทางตรงเนี้ย มันยังเป็นทางลูกรังไงมันเป็นทางลูกรังมานะครับผมนะนี่ ตรงนู้นนะทุกคนเห็นปะมันเป็นทางลูกรังนะครับผมทางไม่ค่อยเสมอนะนี่เราจะทำตรงนี้นะครับผมนะ ทางเนี่ยมันจะเชื่อมกับทางลาดยางตรงนี้นะครับผมก็คืออบต.เขาทำทางมาให้สุดตรงนี้นะทุกคนนะไม่ถึงสวนของเรานะครับก็มันเป็นที่ดินของเราอะนะ ก็นี่เลยครับผมตอนนี้มันยังแบบแหว่งๆอยู่นะทุกคนนะเราจะเอาดินมาถมตรงนี้นะครับผม นี่เลยตรงนี้แหละนะครับแล้วก็จะเทปูนนะครับผมให้ไปถึงสวนของเรานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูเสี่ยปาล์มกันดีกว่านะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 6 นะครับผม ก็ ทุเรียนเนี่ยใกล้จะถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วนะทุกคนนะกำลังออกดอกนะครับผมนะ <laughs> กำลังออกดอกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บทุเรียนขายส่งออกนอกนะครับ นี่วันนี้ก็มาอยู่กับโคมัสุเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมอีกตังนึงอีกตังนึงนี่ นั่นแหละ โอ้
<laughs>
<laughs> รถเกือบคว่ำนะครับผม โอเค
ไม่สนทิ้งแค่ตรงนี้แหละ
ไปแล้วดีหน่อยวันนี้เทใกล้นะครับ เราจะ เดินหน้าเข้าไปเราจะมีที่กลับรถไหมเนี่ย เดี๋ยวเราถอยหลังเข้าไปดีกว่าทุกคน นี่เลย อยู่กับสุดหล่อเหมือนเดิมนะครับผมเดก้าคู่ใจ ไร่ศักดิ์ชัยจัดให้ ผมต้องถอยหลังเข้าอ่ะทุกคน ไม่มีที่กลับรถนะครับผมด้านในนะ <laughs> จริงๆแล้วมันน่าจะกลับได้อยู่นะ เนี่ยโยกตรงเนี้ย เดี๋ยวรอบหน้าก่อน น่าจะพอดีนะทุกคนนะขนดินจากตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ มีทางลงหรือเปล่าครับเนี่ย รถจะติดไหม โอ้ไม่ติดครับผมแต่ว่ากระชนเราขูดดินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เราจะไปเทไล่มาจากฝั่งโน้นแล้วกัน นี่ เทไปเลยเอ้ยเราไม่เทตรงนี้ดีกว่าเว้ยทุกคน เราจะเทตรงนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะทำทางเชื่อมมาหาตรงนี้นะครับผม เทไปเลย เราจะใช้ทางลาดยางในการ คมนาคมแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหกันชนเงาเงาของเราได้ขุดดินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วคนขับแมคโครไปไหนเนาะ โอ้คนขับแมคโครกำลังวิ่งอยู่ครับผม <laughs> โอเคพอย่าง
มาอีกมาอีก อ๋อ
เดี๋ยวเราต้องสูบน้ำมาใส่นะทุกคนนี่ หรือว่ารอฝนตกมาใส่นะครับ <laughs> น้ำไม่มีเลยดูสิ น้ำแห้งมากครับผมขุดต้องขุดลึกไปอีกอ่ะถึงจะมีน้ำนะครับผมอันนี้ก็โอ้ปาไป2 เมตรกว่าแล้วทุกคน2 เมตร 5เกือบ3 เมตรแล้วอ่ะเนี่ยความลึกอ่ะ เนี่ยทุกคน เอาไว้รถส่วนนะครับผม
เอ้ยไม่เห็นไม่เห็น
เอาไว้ ต่อสายยางอะไรนะ
พี่ไม้ไม่เห็นเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
เห็นไหม
<laughs> ไม่เห็นอะไร
เจอแล้วเจอแล้ว สิบล้อเกือบตีลังกา
อ๋อ ยังอยู่เหมือนเดิมเลยเดี๋ยว
เกือบตีลังกาแล้วเมื่อกี้
<laughs> เต็มแล้ว เต็มพอดีเลย วันนี้น่าจะได้วิ่งหลายเที่ยวอยู่นะครับทุกคนวิ่งอยู่คนเดียวอ่ะ อุ้ยพูดไปพูดมาลิ้นจะพันกัน แน่ เดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้มันกลับรถได้นะครับตรงนี้ ดีกว่าถอยหลังเข้ามากว่าจะถึงนะ โคตรไกล เห็นทุกคนเดี๋ยวเราจะทำทางเชื่อมมานะครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดต EP หน้าแล้วกัน <laughs> อัปเดต EP หน้าอีกแล้ว ฮะ โอเค ตำรวจ
วันนี้ผมไปลอง ขนปุ๋ยมาพี่ว่า
นะ
ตู้คอนเทนเนอร์
ทำไมเหรอ
ไปลองขนมาเนี่ย ตู้ยาวไอ้ ได้20
ได้20พาเลท
ใช่ของชาร์จนะ
โอ้
จน จนไม่กลัว
<laughs> เกือบหรือว่าชนไปแล้ว
ยัง
เอาเดินย่ำอยู่กับที่แล้วครับผมเน็ตปิงแล้วนะครับ <laughs> เสียปาล์ม
ใครอะ กูอยู่บนรถได้นะ
ปิงแล้วนะครับ ปาล์มยกบุกี้ขึ้นหน่อย ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีกถอยไม่ได้ขึ้นอีก สวย โอ้ย เกือบทิ่มเข้าหน้าเลยเมื่อกี้ เนี่ยปาล์มเดินย่ำอยู่กับที่อ่ะตอนเนี้ย เนี่ย มีปาล์มสองคนอ่ะ
แมคโคร
ปาล์มลองโลรถขึ้นใหม่ดู ลองเลิกขึ้นใหม่ดู จึ๊บหายแล้ว
A few moments later.
อันนี้ก็จะเป็นภายในนะครับผมนะ ภายในเดิมๆเลยทุกคน แต่ว่ามีหน้าปัดเรือนไม้ด้วยทุกคน
ไม่มีตังค์ใส่เครื่องเสียงครับ
<laughs> หาตั้งติดเครื่องเสียงนะครับผมไม่เครื่องเสียงไม่มีนะครับ หาตั้งติดเครื่องเสียง
เดี๋ยวนะ
กระจกรถเปื้อนฝุ่นแล้วอ่ะทุกคนเต็มแล้วเหรอโอ้แป๊บเดียวครับ มาเดี๋ยวครับภายในไปเลยแล้วกัน โอ้โหเสียงเบรกลมโคตรเพราะ
เราต้องไปหาซื้อรถไถสักคันแล้วนะ
นะ
หาซื้อรถไถสัก ไม่มีรถไถสักคัน
เอารถไถมาดันด้วยใช่ไหม
ต้องไปซื้อมาก่อนยังไม่มีรถไถเลย
<laughs> เจ้าคูโบต้าเลยนิวฮอลแลนด์ มีคูโบต้า
จอห์นเดียร์
เฮ้ย
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟอร์ดเออ
ฟอร์ด เฮ้ยอีกรถหนึ่งก็เทถึงทางข้ามแล้วนี่ อีกรถเดียวครับผมอีกรถเดียว
A few moments later.
ไปครับผมใส่ดินเที่ยวสุดท้ายกันนะครับ เทจะมาถึงทางอันนั้นแล้วทุกคน เทมาถึงรอยต่อแล้วนะครับผมรถนี้ มาเดี๋ยวตัวนี้ค่อยมาอัปเดตแล้วกันนะครับ <laughs> เฮ้ยเต็มแล้วเนี่ยต่างนี้ สวย ไปครับแถวสุดท้ายนะฮะ เลี้ยวแบบดิจิตอล
ขับเร็วมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ
อะไรนะ
คุณไหม โอ้ขับเร็วแบบดิจิตอลนะครับเพื่อน
คุ้นแฮะแต่ว่านึกไม่ออก คุ้นอยู่
ๆฮะ
คุ้นอยู่แต่ว่านึกไม่ออก <laughs> จริงๆ
ที่ ไม่มีส่วนอะ
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่ โอเคโอ้โห สี่รถนะครับผมทั้งหมดนะ เรียบร้อยเดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวดินตัวนี้ค่อยเกี่ยวไว้ข้างๆคูน้ำแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมจบงานนะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 6 นะครับผมก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมไปกดติดตามช่องศักดิ์ชัย SC ด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอ เสียปาล์มซื้อคอมใหม่เดี๋ยวจะมาทำคลิปลงให้น้องๆดูนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ